ปราสาทตาเมือนธม หรือธมที่แปลว่าใหญ่ เป็นหนึ่งในกลุ่มปราสาทตาเมือนที่ตั้งอยู่ในเขตอำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ใกล้กับชายแดนไทยกัมพูชา ปราสาทแห่งนี้เป็นศาสนสถานขอมโบราณที่สร้างขึ้นตามแบบศิลปะขอมแบบบาปวน สันนิษฐานว่าสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่ 1 หรือพระเจ้าชัยวรมันที่ 6 ราวพุทธศตวรรษที่ 16 เพื่อเป็นเทวสถานในศาสนาฮินดู อุทิศถวายแด่พระศิวะ และต่อมาอาจมีการปรับเปลี่ยนเป็นพุทธสถานในบางช่วงเวลา ปราสาทตาเมือนธม เป็นปราสาทที่โดดเด่นด้วยขนาดที่ใหญ่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งประกอบด้วยปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาเมือน ตัวปราสาทสร้างด้วยหินทรายและศิลาแลง หันหน้าไปทางทิศใต้ ซึ่งแตกต่างจากปราสาทขอมส่วนใหญ่ที่มักหันหน้าไปทางทิศตะวันออก การหันหน้าไปทางทิศใต้นี้ สันนิษฐานว่าอาจเป็นเพราะต้องการให้สอดคล้องกับแนวเส้นทางโบราณ ที่เชื่อมต่อจากเมืองพระนครหลวง หรือเสียมราช มายังดินแดนในแถบนี้ โครงสร้างหลักของปราสาทประกอบด้วย ปรางประธานเป็นส่วนที่สำคัญที่สุด สร้างด้วยหินทราย มีแผนผังเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส มีมุกยื่นออกไปทั้งสี่ทิศ บรรลัย อาคารรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า สองหลังตั้งอยู่ทางด้านหน้าของปรางประธาน ระเบียงคด ล้อมรอบปรางประธานและบรรลัย โคปุระ ซุ้มประตูที่อยู่ทางเข้าทั้งสี่ทิศ โดยเฉพาะโคปุระทางทิศใต้ที่เชื่อมต่อกับถนนโบราณที่นำไปสู่ตัวปราสาท ลานปราสาท ล้อมรอบด้วยกำแพงแก้ว ซึ่งบางส่วนยังคงหลงเหลืออยู่ สระน้ำบาราย มีสระน้ำโบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของปราสาท ปราสาทตาเมือนธมมีความสำคัญอย่างยิ่งในฐานะส่วนหนึ่งของเส้นทางอารยธรรมของโบราณ หรือที่รู้จักกันในชื่อ เส้นทางสายวัฒนธรรม ที่เชื่อมโยงอาณาจักรขอม จากเมืองพระนครหลวงมายังดินแดนภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทยในปัจจุบัน ปราสาทแห่งนี้เป็นหลักฐานสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมขอม และการขยายอิทธิพลทั้งด้านศาสนา ศิลปะ และสถาปัตยกรรมมายังพื้นที่นี้ ในอดีต กลุ่มปราสาทตาเมือนน่าจะทำหน้าที่เป็นสถานีพักแรม หรือเป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรมตามเส้นทางคมนาคมที่สำคัญ โดยปราสาทตาเมือนธมน่าจะเป็นศาสนสถานหลักในบริเวณนั้น ปัจจุบันปราสาทตาเมือนธมได้รับการดูแลและบูรณะโดยกรมศิลปากรของไทย ทำให้โครงสร้างหลายส่วนยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ และสามารถเข้าชมได้ นักท่องเที่ยวและผู้สนใจสามารถสัมผัสถึงความยิ่งใหญ่ของสถาปัตยกรรมของโบราณ และเรียนรู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ และวัฒนธรรมจากสถานที่จริง